ดวงชะตาชาวกุมในเดือนกันยายนนะคะ ถือว่าจะมีจุดโดดเด่นด้วยในขณะเดียวกันนะคะ ดาวบางดวงก็มีกำลังน้อยนะส่งผลให้เป็นเรื่องภาระความรับผิดชอบนะคะ เรื่องเด่นของชาวกุมในเดือนกันยาจะเป็นอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 กุมภาถึง 14 มีนาก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กับความโดดเด่นดวงชะตาชาวกุมนะเรื่องแรกข้อ1นะคะสิ่งที่โดดเด่นก็คือดาวพุธนะคะเดือนนี้ดาวพุธจะเป็นราชาโชคและมหาจักรนะเดินโคจรมาเล็งลัคนานะคะส่งผลดีกับชาวกุมนะ จะมีเรื่องโชคเกิดขึ้นนะคะบางครั้งมาจากเรื่อง โปรเจกต์ใหม่ๆนะที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าการงานนะคะดาวพุธยังเป็นดาวเรื่องสื่อสารนะช่วงนี้จึงมีลักษณะติดต่อมากติดต่อบ่อยนะคะงานการประเภทที่ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณคำพูดนะไม่ว่าจะเป็นสื่อสารอ่านเขียนช่วงนี้นะคะถือว่าโดดเด่นรวมไปถึงมันจะเป็นช่วงที่เรื่องของการวิ่งเต้นยื่นเรื่องเอกสารเนี่ยมันเกิดขึ้นกับชาวกุมนะแล้วมันเป็นผลดีกับดาวเสาร์ที่ทับลัคนานะคะบางครั้งส่งผลให้เป็นเรื่องของการมีโชคทางไกลนะคะมีเรื่องโชคดีแบบลับๆเกิดขึ้นจากเรื่องคนต่างวัยนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิง ข้อตกลงสัญญาเก่าๆเดิมๆนะย้อนกลับมาให้ผลในช่วงนี้นะคะสำหรับดาวพุธโดดเด่นก็ส่งผลให้เรื่องใดๆก็ตามในช่วงเดือนกันยานะใช้คำพูดปฏิภาณไหวพริบเอาตัวรอดนะคะโชคดีจากเรื่องปุตตะก็คือมีโชคมีดวงนะจากเรื่อง การประมูลแย่งชิงแข่งขัน มีโชคดวงฟลุกเกิดขึ้นนะเพราะว่าดาวพระเกตอยู่ในภพลาภะนะคะจึงกระตุ้นให้การหยิบจับประสานงานติดต่อบางทีช่วงนี้มีจังหวะฟลุกได้เงินได้ลาภนะคะดาวพุธนะคะเป็นราชาโชคและเป็นมหาจักรด้วยดังนั้นช่วงนี้บางทีก็เหนื่อยบ้างนะกับเรื่องติดตามนะคะเรื่องของการวิ่งเต้นใดๆบางทีมันก็ต้องใช้เวลานะหรือว่าบางอย่างไม่สำเร็จในครั้งเดียวนะก็เรียกว่าต้องใช้ความพยายามอดทนนะเนื่องจากดาวมีความเป็นโชคลาภแอบแฝงอยู่นะคะ สำหรับข้อ2นะคะเรื่องโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองดีขึ้นนะในช่วงที่ผ่านมาดาวคู่ครองตกภพเรือนอรินะคะส่งผลให้ที่ผ่านมาบางทีพึ่งพาได้น้อยมีปัญหาต่อกันนะหรือว่าเรื่องของลูกค้ามีปัญหาเยอะนะเดือนนี้จะ เดินโคจรเข้าสู่การเล็งลัคนาเหมือนกันนะสำหรับดาวคู่ครองนะคะส่งผลดีก็คือจะมีกิจกรรมให้ทำร่วมกันมากขึ้นบางทีมีธุระปะปังต้องเกี่ยวข้องนะคะ การมีลูกค้าเข้ามาช่วงนี้บางทีอาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะเรียกว่าเรื่องของการติดต่อมันส่งผลให้มีเรื่องของความ มีลูกค้าใหม่ๆนะมีผู้ติดต่อมีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะซึ่งเป็นไปในทางบวกก็คือ มาเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะสรุปรวมเรื่องความรักการคบหาก็คือดีขึ้นนอกจากนี้นะคะระมัดระวังเรื่อง การคบหาในเชิงลับๆด้วยนะเนื่องจากดาวไปเป็นคู่ส่งเสริมกับความที่เป็นเจ้าเรือนวินาศของดาวเสาร์นะคะดังนั้นช่วงนี้บางทีทำอะไรมักจะเปิดเผยไม่ได้นะไปเกี่ยวข้องรับรู้ความลับหรืออะไรที่เป็นเชิงเบื้องหลังการงานลักษณะนี้นอกจากนี้ในความที่เป็นคู่ส่งเสริมกับดาววินาศนะคะงานการก็มักจะดึงดูดนะคนเข้ามาจริงนะแต่เรื่องราวปัญหายุ่งยากสลับซับซ้อนจุกจิกก็จะมีตามมาด้วยนะคะคบหาคนบางทีจะไปเจอคนที่มีความลับมีเบื้องหลังเบื้องลึกนะทำให้ช่วงนี้ก็จะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนเยอะขึ้นแต่ก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้ปะปนอยู่นะคะ สำหรับข้อ3นะคะจะเป็นช่วงที่เรื่องของดาวศุกร์นะมีความเป็นนิจนะคะนิจก็คือกำลังที่ไม่ค่อยดีนะกำลังที่ส่งผลให้ดาวศุกร์ช่วงนี้เสื่อมนะคะ ดังนั้นดาวศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องพันธุและสุภะเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้จะรู้สึกว่า อาจไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นกับเรื่องเจ้านายนะที่รู้สึกว่า เราไม่ค่อยโอเคนะคะนอกจากนี้ปัญหากับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านบางทีก็มีได้นะมาจากเรื่องแก้ปัญหาก็ได้นะหรือช่วงนี้ภารกิจรายจ่ายในบ้านอาจจะเยอะหน่อยนะเนื่องจากดาวศุกร์เนี่ย เขามีกำลังที่ไม่ค่อยดีในรอบปีนะคะทำให้ในช่วง 21 วันนะคะตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาชาวกุมจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านช่องครัวเรือนเยอะขึ้นนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่อาจจะเป็นช่วงที่คุณใช้เงินไปกับการซ่อมแซมนะหรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องสถานที่อาคารบ้านช่องหน้าร้านต่างๆนะคะรวมความหมายไปถึงเรื่องรถรายานพาหนะนะรายจ่ายครัวเรือนโดยรวมเยอะขึ้นนะคะช่วงที่เรื่องของดาวศุกร์จะไปเล็งดาวราหูในภพเรือนการเงินส่งผลกับเรื่องการเสียเปรียบนะคะการได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะเรียกว่าเป็นห่วง 21 วันนะคะที่เรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองบางทีมันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะรวมไปถึงอะไรที่เรื่องความรักความเสน่หาความหวังดีนะเช่นเรื่องรายจ่ายกับ ลูกหลานบริวารให้รางวัลให้ของขวัญหรือบางทีเป็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เรารักเราเคารพก็มีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยซึ่งบางครั้งเราก็อยากจะประหยัดเนาะเพราะว่าช่วงนี้ราหูก็ค้นทรัพย์ชาวกุมอยู่นะคะเมื่อมีดาวศุกร์ไปเล็งก็ส่งผลให้บางทีภาระรายจ่ายบางอย่างไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายช่วงนี้นะคะ สำหรับข้อ4นะคะเรื่องกระแสการเงินนะช่วงนี้การเงินการทองนะคะจะมีเข้ามาให้หมุนนะแต่ว่าจะมีรายจ่ายมาอย่างที่บอกในขณะเดียวกันดาวการเงินและลาภผลของชาวกุมคือดาวพฤหัสนะคะปัจจุบันโคจรเป็นปกตินะเนื่องจากที่ผ่านมาโคจรเร็วมาหลายเดือนนะคะดังนั้นบางท่านจะมีลักษณะ หมุนเงินรวดเร็วนะสำหรับปัจจุบันก็กลับมาโคจรเป็นปกตินะคะดังนั้นบางช่วงนะก็อาจจะรู้สึกว่าการเงินมันช้าลงนะเนื่องจากหมุนไม่ปุบปับฉับไวเหมือนที่ผ่านมานะแต่อย่างไรจะมีเข้ามาให้หมุนนะคะสำหรับชาวกุมนะคะดาวพฤหัสยังเป็นดาวตัวแทนเรื่องลาภผลด้วยนะช่วงนี้ดาวพระเกตจะไปกระตุ้นเรื่องลาภนะคะการเงินการทองนะจึงสามารถได้มาจากลาภผลจากเรื่องแวดวงการเรียนการศึกษานะคะการสอนการให้ความรู้ต่างๆนะรวมไปถึงช่วงนี้นะคะ ดาวการงานนะคะจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องลาภผลของชาวกุมนะดังนั้นก็จะมีโชคจากเรื่องการศึกษาค้นคว้านะการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับผู้มีความรู้ด้านต่างๆนะส่งผลดีกับเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงนี้นะคะ ก่อเกิดช่องทางหาเงินรายได้เสริมนะหรืออะไรที่เป็นเชิงไอเดียความคิดได้บางครั้งได้มาจากเรื่องของการมีไอเดียความคิดแปลกใหม่นะช่วงนี้ใครที่ทำงานเชิงสร้างสรรค์ออกแบบคิดคอนเทนต์หรืออะไรที่เป็นเชิงแปลกใหม่ไม่เคยทำนะช่วงนี้ทดลองอาจจะมีลักษณะประสบความสำเร็จบางอย่างที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นจากเรื่องไอเดียความคิดนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องดาวพระเกตนะกระตุ้นภพเรือนลาภะนะคะดังนั้นในเชิงโชคลาภบางทีก็จะมีเข้ามาจากเรื่องลางสังหรณ์นะคะบางท่านก็จะเป็นช่วงที่ความฝันโดดเด่นนะไม่ว่าจะเป็นฝันดีฝันแม่นหรือว่า จะมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นนะในเรื่องภัยต่างๆที่จะมาถึงตัวก็ก่อเกิดลางสังหรณ์ลางบอกเหตุล่วงหน้าส่งผลให้แคล้วคลาดเฉียดฉิวกับปัญหาต่างๆนะคะโชคลาภกระตุ้นนะช่วงนี้บางทีเป็นงานด่วนงานรีบนะเช่นบางครั้งก็มีลักษณะ อะไรที่เป็นเชิงฉุกเฉินงานที่ใช้เวลาเตรียมตัวน้อยนะคะอะไรที่เข้ามาปุบปับฉับพลันจากเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมแนะนำอันนี้ก็เป็นลาภผลอย่างหนึ่งนะคะ ลาภผลจากเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับงานทางศาสนานะบางท่านช่วงนี้จะเป็นงานช่วยงานที่ไปทำเพื่อสาธารณประโยชน์สังคมนะก็จะย้อนกลับมาเป็นบุญกุศลหนุนนำทางการงานนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีเกณฑ์ได้เข้าของในเชิงสายมูนะไม่ว่าจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของเก่าแก่โบราณของหายากนะหรืออะไรที่อยากได้มานานแล้วนะในเชิงเข้าของโบราณที่นี้ก็อาจจะมีจังหวะได้มาโดยง่ายนะคะครั้งหมายถึงเรื่องผู้ช่วยทางการงานนะบางคนก็จะมีคนต่างวัยคอยเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะหรือเป็นลูกทีมนะเป็นคนช่วยหาเงินเป็น partner นะหรือบางครั้งก็หมายถึงช่วงนี้พึ่งพาลูกหลานบริวารได้ในระดับหนึ่งดีขึ้นนะคะไปถึงไปเกี่ยวข้องกับแวดวงเด็กเยาวชนบางทีเป็นเชิงงานช่วงนี้ก็จะได้ลาภประมาณเหล่านี้เกิดขึ้นสำหรับชาวกุมนะคะ เป็น5เรื่องเด่นๆสำหรับชาวกุมนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วง 1-15 กันยายนนะคะสามารถรับฟังอัปเดตดวงชะตาชาวกุมได้ในมุมต่างๆในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ